สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะไปเป็น ไปเสริมไม่ EP 13/13ตนุ เดี๋ยวไปซีหายหึงหวงยัง โอ้โห ทำไปเล่นไปนะกับคนเนี้ย ก็ หึงอ่ะโอ้นั่นแหละหึง หึงค่ะ ใช่ไหมก็ การที่เริ่มต้นกับชีวิตของคุณก็ทำให้เขาแบบหึง ระแวงแรงมากแล้วก็แบบ ประมาณแบบว่า คิดแบบประมาณว่า ตาสว่าง ใช่ตาสว่างปะที่จริงอะคือไพ่สวยแล้วแต่เราอยากรู้ความหมายไงเพราะ บางทีต่อให้ไพ่สวยแล้วหรือ เราก็สามารถหยิบได้อีก หึง หึงหวง หึงหวงอ่ะนั่นแหละหึง หวง คือผู้ชายคนนี้ต้องเป็นของกู รักกูหลงกูรักกูหลงกูอยู่กับกูคนเดียวอยู่กับกูคนเดียวอยู่กับกูคนเดียวโอมเพียงเงินก็เป็นของกูตัวมึงก็เป็นของกู ชีวิตมึงก็เป็นของกู มึงไปต้องไปไหนมึงอยู่กับกู เพื่อนฝูงก็ห้ามไป เนี่ย ต้องอยู่กับเขาคนเดียวค่ะ เขาคือแทนที่ เขาเรียกอะไรนะ เธอคือสมบัติของฉัน หมายถึงผู้หญิงนะความคิดของผู้หญิงนะเขาบอกเขาคิดว่า คุณคือ ชีวิตของคุณเป็นของฉัน เงินของคุณก็เป็นของฉัน มีเท่าไหร่ มันก็คือของฉัน ความสุขความสำเร็จของคุณ ก็คือ นั่นแหละหมดเลยเงินเดือน ความรัก ต้องหึงแรงมากเลยคนเนี้ย นั่นแหละ หึงน่ากลัว อยู่ได้เหรอ นอนอยู่ วันดีคืนดีตื่นมาอ้าวอาจูหาย <laughs> เฮ้ย โอ้โหหึงแรงมากเลยแล้วแบบ ดูเหมือนจะมีเหตุผลนะแต่ แบบไม่ลืมหูไม่ลืมตา ตอนแรกเราก็นึกว่าตาสว่าง บ่แม่นตาสว่างหรอก ยิ่งหึงยิ่งหึงหวงอะไรเงี้ยแบบคือได้รู้ได้เห็นอะไรเงี้ย กับชีวิตของคุณที่ผ่านมาใช่ไหม คือ มันหึงไปหมดอ่ะ โอ้โห แม่คุณทำไมจะหึงแรงขนาดนี้วะเฮ้ย นั่นแหละ แล้วหึงแบบ แล้วดูดิคุณไปกับใครไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ให้คุณไปหาเพื่อนฝูงไปดงไปดื่มอะไรคือไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหเพื่อนฝูงนี่คือ ไปไหนไม่รู้ คือ ไปไม่เลยคุณอยู่ผู้เดียว เนี่ยตอนแรกกับเพื่อนแบบเพื่อนห้ามเพื่อนบอกอะไรก็ไม่ฟังใช่ไหมแต่สิ่งที่คุณทำกับคนเดิมอะ อยากจะเอาชนะเขาเพื่อนห้ามก็ไม่ฟัง แล้วตอนนี้เป็นไงอะพอได้คนใหม่มาก็ ปวดหัว หนีก็หนีไม่ได้หนีไม่ทันแล้ว เขาก็ท้องไง หนีได้เลย สังคมเพื่อนฝูงกันแล้วเนี่ยตายห่าหมดเลยเนี่ยดูดิ ไม่มี คือคุณไปไม่ได้ค่ะไม่มีสิทธิ์ค่ะ เขาเป็นคนควบคุมคุณค่ะ เป็นไงล่ะ จากคนเดิมที่แบบ freedom อะ ตอนนี้ก็แบบคุณตกเป็นเหยื่อซะเองอะ นั่นแหละหมายถึง คนในไพ่ครับผม นี่แหละ ชอบของร้อนชอบยาแรงก็ ต้องทนทุกข์ไปนะคะท่านเพราะว่า คุณเลือกเอง This is what you choose. Your choice, you choose your first choice, perfect, but you don't you say it's no passion because too boring and you want something exciting. That's why now I see your life exciting. Oh, perfect, exciting every day. โอเคครับ ขอลดตาไปก่อน ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วจะมาเปิดตำแหน่งต่อไปนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ